เจ๊หมู เจ๊หมูยงไปเลยนะ เจ๊หมูยงไปเลย <laughs> โอ้ย ตูดแดงจังเลยไอ้จอดเอ้ย ตัดขนให้ตูดเป็นอะไรนั่นน่ะ ตูดแดง ตูดแดงปานลิงว่ะ เขาเจ็บ โอ้ย เครื่องบินมาบ่อยจังเลยว่าบ้านเรา เออ เครื่องบินมาบ่อยจังเลย เครื่องบินมาบ่อยจังเลยเจ๊หมู เจ๊หมู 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 โอ้ย หล่นหมดหรือยังไอ้แอปเปิลเรานี่ เออ ใกล้จะเบิดแล้วพี่น้อง อ๋อ ยัง 30-40 หน่วยอยู่ตี้น่ะ แต่ก็บ่เยอะ หลงเหลงหลงเหลงล่ะ เออ มันจะหมดแล้วแจ็ค แอปเปิลเราจะหมดแล้ว โอ้ย แอปเปิลจะหมดแล้ว พอเบิดละอยากได้บาน พอมีหลายละบ่กินพุ้นน่ะ เต็มล้นเน่าเต็มเลยพุ้นน่ะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่ได้เคยซื้อแอปเปิลกินเลยนะ มันกับบ่คิดอยากเลยพี่น้อง บ่คิดอยาก ตะกี้อยากซื้อตลอด บาดนี้หั่นเป็นบ่อยากแล้วนะ พุ้นน่ะ แอปเปิลกำดินอยู่พุ้นน่ะ เก็บไป เก็บไปมื้อละสองถังพุ้น ไปทิ้งท้ายสวนนู่นน่ะ เอาไปหน้าสวนก็มี มื้อใดดูกะขน แต่ว่ามื้อวานนี่บ่กะขนไปถังหนึ่ง ขนไปมันก็มีประโยชน์ดีกว่ามันเน่าถิ่มอยู่นี่พี่น้อง สำหรับไปให้สัตว์กินนะนะ นู่นตรงนู้นน่ะ ว่าจะมาทำรั้วตรงนี้ก็ไม่ได้ทำ มื้อใดกะคร้านบ่ ข่อยเมื่อยขาข่อย พี่เหมียวไปไหนหมดเนาะวันเนี้ย มันไม่ได้ยินเสียงเลย ไปเล่นไหนกันเนาะ เหมียวเอ้ย ไปไหนกันลูก เขาไปไหนกันนะ ไปหาเที่ยวนู่น หาไปเรื่อย ก็เป็นสัญญาณว่าให้เขารู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะ มันจำได้อยู่หรอก แต่ว่าพูดถึงว่า ปกติเราก็เดินไปของเราอยู่แล้วนะ ไปท้ายสวนนู่น ไปโน่น ไปหน้าบ้าน หลังบ้าน ขอบบ้าน ให้เขารู้ว่า เออ แม่เราอยู่นี่นะ จ๋า ลูกจ๋า โอ้ เห็นไหม อยู่ตรงนี้นี่เอง หนูได้ยินเสียงแม่เหรอลูก อย่าไปหาพี่เหมียวลูก อย่าไปหาพี่เหมียว